ผู้เสียหายให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนตำรวจสอบสวนกลาง หลังร่วมลงทุนกับบริษัทแห่งหนึ่ง ที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจประเภทตลาดแบบตรง โดยมีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร่วมสอบถามข้อมูล มีผู้เสียหายคนหนึ่งที่พูดคุยกับทีมข่าวของเรานะคะเล่าว่าพอเข้าไปเรียนคอร์สขายของออนไลน์ ก็จะได้พบกับวิทยากรที่มาโชว์ความสำเร็จ คนนี้ค่ะเล่าว่าจากนั้นจะมีแม่ทีมเรียกไปคุย และพยายามจะปิดการขาย โดยบริษัทจะให้ข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพอันดับหนึ่ง มีแม่ทีมจับมือทำแบบไม่ปล่อยมือทำให้รู้สึกว้าว เราโชคดีจัง ลงทุนไป 400,000 กว่าบาท สุดท้ายไม่เคยได้กำไร
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคือเหมือนกับว่าสินค้าเขาแบบดีมากทีมงานดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับของในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราอะรวยแน่นอนลงทุนแค่นี้รวยแน่นอนเพราะทุกคนจะจับมือทำพอถึงเวลาสินค้ามาถึงบ้านทุกอย่างเปลี่ยนหมดเราจะไปตรงไหนเราก็เสียตังค์มันไม่แฟร์เพราะว่าสินค้าในตลาดขายกันแทบจะไม่รู้จักเขาเราจะไปขายช่องทางไหนอะทุกคนอะก็ทำตามคอนเซ็ปต์ของเขาที่ซื้ออะเพราะเราอะรู้ว่าเราไม่ได้เก่งการตลาด เราอะลำบากอยู่ช่วงโควิดเราแทบจะไม่มีรายได้ เขาบอกว่า dealer 240,000คุณจะได้ชีวิตใหม่ได้แบบการตลาดที่ดีได้คนแบบจับมือคุณจะแบบไม่ต้องโดนทิ้งอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าเราไม่มีเงินเลยเขาก็ถามเราว่าเรามีบัตรเครดิตไหม เรามีบัตรเครดิตวงเงินไม่พอเขาโทรไปขอวงเงินบัตรเครดิต รูดเราไปหมดเลยแล้วเงินเราไม่พอเราบอกว่าเราไม่พอเราไม่สมัครมีแม่ทีมระดับแบบบิ๊กบิ๊กอะ จ่ายเงินให้เรา 40,000 เราดีใจว่าโหจ่าย 40,000 แล้วแบบเขาช่วยเราหรือว่าเงี้ยไม่ใช่ 40,000 นั้นเนี่ยคือเป็นตัดในส่วนของราคาที่เป็น dealer กับราคาที่มันต้อง kickback กลับคืนมาคือเขาก็ไม่ได้เสียอะไร
ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งครับอ้างว่าตกงานนะครับก็เลยอยากจะหารายได้จากการขายสินค้าออนไลน์ครับอย่างที่บริษัทนี้โฆษณาเอาไว้นะครับบอกว่า ออนไลน์คือทางรอดเดียวครับครั้งแรกลงทุนไป 2,500 บาทครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยขายของได้นะครับแต่หลังจากนั้นลงทุนไปกว่า 200,000 บาทครับแต่ไม่เป็นไปตามที่โฆษณา ตัวเขาเนี่ยขัดแย้งกับครอบครัวนะครับแล้วก็เครียดจนอยากจะทำร้ายตัวเองครับ
ไม่มีการเชิญชวนการขายฝันว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วเนี่ยเราจะได้นู่นได้นี่นะคนอื่นทำได้เราทำได้ ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยและสุดท้ายเราก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาจนเรา เกือบจะแตกแยกกับครอบครัวเพราะครอบครัวก็ไปกู้มาเหมือนกันครับ
เราลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไป 206,000 กว่าบาทครับ จนตอนนี้ ผมยังใช้หนี้อยู่เลย
<laughs>
พลตำรวจเอกกิตรัตน์บอกว่าผู้ถูกกล่าวหาอาจจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงที่มีรูปแบบชักชวนร่วมลงทุนแบ่งเป็นระดับชั้นเครือข่ายและพิจารณาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะทั้งหมดนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักฐานค่ะ